บัวมีตัวโอ้มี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 นี่ซื้อกือบดึงแหงพี่น้องเอ้ยมันวุ่นิงบัวน้อมอย่างเนยแต้มที่สองแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้องมาพบกับพวกเราอีกเนาะนี่น้องลุยน้องเอาปลาให้ดูนี่น้องมาหนีมาใส่เบ็ดพี่น้อง พี่น้องมาใส่เบ็ดลองมึงเนาะใส่เบ็ดย้ำหนาวพี่น้องเว้ย <laughs> ไม่เชื่อก็นหนา,อาวอีกโอ้มาลองมึงเนาะมันที่มีตัวบบบมีตัวที่มีตัวมากินบ่เบ็ดก็เอามาประมาณแปดสิบป <80 S 2> ลายหลังน้อยๆเนาะเบ็ดก่อลักษณะเก่าคือปีกายเอาเคยห้างเลยมาเบ็ดเก่าเนาะตัวเก่า,าเาพียงแต่เอามาซ้อมไม่ซื่อๆเนาะเนี่อเด้อพี่น้องเด้อเป็นเนื้อเเนลงยยใส่ดีกันเนาะพีี่่นน้อง เนี mm ่ยเด้อเสจะเดียนยำนี้เนาะเำน้องสุดลวพี่น้องาเนาะมีแต่มาลองมือตัวจริงที่มีตัวบอกจะได้วัเนาะพี่น้องเนาะรู้มันทำกันเลยนี่เลยได้เนาะพี่น้องเนาะใหม่ประมาณนี้เนาะใหม่นี้เราเคยมาใส้เที่ยงเนาะตอนนั้นมาใส้ก็ถือว่าเทือกลักเบ็ดไปเทื่ยหนึ่งเนาะจ่าเลยแหละนี่จะลงไปใส่เตอเลยได้เพราะว่าตนี้เป็นฝ่ายแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าโล่ล้วนี่เลยได้พี่น้องเด้อ การใส่เนะาะไปกินมันแบบเก่านะการตามเนี่ยเนะาะห้อยไปห้อยมาพเพราะตัวน้อยตัวเนี่ยจะเขาก็จิตัดเนาะฟ้าก็อยาก่ำขำละพี่น้องนานมาเนะาะมันนี่เนะาะมัช่วยก็ไปใส่ดักกับดักนกเนาะแมลงกันมาลองเสียบเบยีนองมึงพี่น้องเนาะเอา้าคนทุกคนมันมันอยู่เคื่อบ่ได้พี่น้องเฮ้ยองเลเดี๋ยวนี้กินเลาะสอดอยู่หากินไปเลาะ กลมสุกพีน้องให้กสุกของพวกเกี่ยวเนยอบเนียงใบเนี่บเนียมีเพื่อนขับจิตใจนกสั่งมาจะต้องได้รุยใมก็ถือว่างานไซร้ายเนาะว่าบุโคชิมีโตบุมีโตเนาะอันนั้นอีกเรื่องเนาะปักลงไปเลยเขาเ่เห็นพีน้อาะปลาอยู่น้ำพี่น้องเลยเจ็บๆวันนี้เลยดะมันของเขามันกักินของเขาบแมนมันกิกเ็ดร้อยมักเา น้องย่น er no. ี้ยับตื่นเลยปากะใส่ปก่นี่เลยอเดียวเนาะปามัจะอาจุดใเนาะปก่นี่เนาะยัดตือนๆนี่ยัดกองสุมไหบางเท่ออะไรเนาะพี่น้องเนาะบางเท่รุ่นบิงตอดข้าเนาะขันบอกับมือาได้พี่น้องเด้อ chúc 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 โอ้ม่ใช่ะเจ้าบักดุกได้นอที่เขาแรงก็ตัดออนแบบนี้เอาหนาหนึ่งนองเลยไม่ต่อจะนี่ว่าบมหลื่สายครับเาเนอครับเขาจะมากไหมมีห่อใหม่มีห่อใหม่บูชุดบูชุดขานหักเลยจับของสูมไพ่เลยน้องปังยากสูงนงนาะ คุณไพ่เป็นป,นนปางน่าจะเข้าดีกนะนี่ยานจะตกน้ำขางนั้นวเนาะ<อ>หยุดรถห้องใหญ่ตงนี้ากไว้เนี่ยน้องพี่น้องเนาะมึงที่อาตอดข้าอกออกน้องพี่นอ้นองเนาะ แถวนี้อยากมีอันน้ำขีวเขียวอพี่น้องไงน้ำบรยากใส่คักปันไดเนาะกัน๋ยวนี้ก็ได้ข้ามมาฟักนี่แล้วให้พ่อเราใส่ฟักนั่นเราก็จะใส่ฟักนี่เนาะน้ำบรยกากคักปันไดพี่น้องไงน้ำขี้หมูเน,ะนะาะแต่ว่าการลุ้นเพื่งนเดียวเนาะว่าจะติดบอรหรือบอเนาะแต่ว่าหลังนี้ก็จะใส่นี่เลยเนาะใส่ตัวน,น,น,นั่นเลยตื้นๆเนาะบางที สองค้ำๆปลาข้อมันออกมาหมดเนาะเราจะเซ็ตทุ้ตีมเลยประมาณนี้เนาะเบียดเพาะว่าจีห้างก็ไ,ได้ห้างสมพี่น้องเนาะก็ไ,ได้ลอกขึ้นมาถึงนี่แล้วก็แล้วเลาะยามเนี่ยม,มากะบวชึกเนาะพี่น้องเนาะแต่ละหลังกันเงีย้ยเนาะเพราะว่าเขาก็ได้เล,เละาะไว้เนาะหมายบางงามเลยเลาะมาก็ได้ปลาข้อตัวท่อพวมือเนี่ยเอาไปตัดเจียวทนนั้นเนาะอย่างใดเนาะนอมืมืออื่นเนาะ อะไรกับมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อติดตามครับสมมบังนึ่เดียวเนาะมาสิได้บอมืออื่นน่อเนาะประมาณนี้นะพี่น้องเด้อพบกันเอมื่นเ้าพี่น้องสบายสบายตอนเ้าพี่น้องวันนี้กันหนาวหนาวเสื้อหนาวแห้งเลยสุดยอดเลยเลยพี่น้องโอ้จากการคาดเดาเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสี่ห้างสายได้อยู่เนาะแต่ว่ามันนี่ก็อดลุกพาพี่น้องมายามบวดเนาะมายามไดวห้างทิ้งมาแล้วพี่น้องเนาะ มาลุ้นบ um. euh. ึงน้องมันหือบอจาเป็นห้างเ็ดยำหนาวไไปพี่น้องมากินบนน้องลุนุนว่านำยเนาะกุ้งกุ้งนุ่งนี้นะพี่น้องบงไหมบงไหมพี่น้องลงไปเบิ้งลงไปเบิ้งมีตมีตมีตหมเห็นบอกเห็นบอพี่น้องเบ็ดมาพีน้ะบุนี้องเลย้นวะเฮ้ยนี่เฮ้ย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 ยเฮ้

thì chứa nó nó lặng lẽk lặng lẽk đây nè nhìn phí ơi Rồi Rồi lặng lẽk thì nó cũng không nông Không bắp lời Sự giọt sự giọt này Nè bên này phí nông nọ Ôi đầy tôm xôm lèo phí nông Ở xe thống xe có xe thống xong ổng chăn bụt thử Chăn ai Lần này cao đời phí nông พี่น้องเบึกลมไหมความหนาวความหนาวนอนล้มหนาวได้นี่นะใสเอาเลยเป็นนั่นใส่เบ็ดซื้เนาะแต่ว่าทางฝันเนื้อใหนเห็นกงโยประมาณสองหลังนี่เด้อแต่ว่าบูฮูสิติดบอกเนาะบูฮูสิติดบ่ทางฝันเนื้อนะเห็นกงโยประมาณสองหลังเนาะแต่ว่าในมายามฝากนี่ก่อนจ้างจิกับขืนเหมือเนาะโอ้หลังทางหน้านี่ก็ยังยังไม่รื้พี่น้องเลย อาบอเป็นอยังเนาะเป็นอยังตัวอ่เป็นย้ำหนาวด้อมาลุ้อนมันกันเบอร์กูกูกูพี่น้องหนาวแห้งนะตอนนี้นะโอหลังนี้ถือว่าก้งเลยพี่น้องเด้อที่เท้าพันอยู่อาจารย์บนาะโอ้ยมาอยู่แล้วสังเเหมงเนาะก้งลาบบถตรพี่น้องเลยก้งที่ตัวเนาะ กูเด้ก so <East. S 1> er <laughs> so ูเ no. ด yeah. mm ้พ hmm. <phone in issements> Is ี่น้องเด้อหนาวหนาวหนาวนี่ยจะข้ามกลับไปหลังฝันเนื้อเด้อพี่น้องเด้อพยายามหลังฝันเนาะข้ามขวาไม่ไพ่นี่แหละขวาก็ถือว่าเกือบไหลน้ำแล้วขวากไม่ไพ่กับเจ้าเนาะเนาะหลังข้องขวาเนาะซีวีซีวีกูกลับกูกราบหนาวแหงหนาวแหงหนาวเปล่าออกเปล่าออกเนาะคมือแดงหมดแล้วพี่น้องเอ้ Lunder lunder, hương lunder. Ni lặng ninh cầu, ninh nọ lunder, hương nó Lunder, hương lunder. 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 นี่ซวยกรอบดึงแห้งพี่น้องเอ้ยมันวุ่นเองบนน้อมอย่างเนิยเต็มที่สองแล้วพี่น้องเอ้ยย้ำหนายำหนาวหนาวดูจนแดงมั้งเหรอโย้หงวห่วยชิดกัน้พาย้ำใจนักสู้เด้ลยพาวักสู้แล้วก็ฝากมาเลยเนาะเบ็ดประคอเบ็ดใส่เบ็ดใส่เบ็ดยำหนาใส่เบ็ดที่กระเดือนยำหนาลองดูแต็มที่สองไอที่ว่า สุดสีเนาะแต่ว่าน้อยก่อนน้อยหนึ่งแหละก็กินเล็กพี่น้องเนาะมันกินเล็กแน่บนนี้เห็นอะไรได้อันนี้เชี้ยวปวอะเชี่ยไปได้โอ้เนาะใส่รีดใส่พี่พี่น้องเนาะบมีทางกัดกระบอกทีปอนด์ทักแปดเด้อแปดกัดกระบาดเลยอ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหาวิธีเก็บก่อนเนาะพี่น้องจังรุนหลังต่อไปเด้อปอนด์เท่านี้เลยเนาะเหมือนก็แก้เหมือนทางอันนี้แหละ ตรงนี้ก็มีตกกินนะคันจุกจุมลงแต่ว่าบึกแบบลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่เทะเทะเบาเพียววายปลาน้อยดึงพี่น้องเนาะโอ้ฝนตกอีกพี่น้องเอ้ยหนาวก็นาวกับไฟกูไม่ได้ออกมาพี่น้องเนาะโอ้คักสุดวันนี้นะเลองเนาะกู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 ตรงนี้ก็แก่ได้ซ้ำหลังเรียนกินนี่เนาะเดี๋ยวจะมีตัวบูบีตัวหนาหลังนั้นได้ Kèn nên có lạy lắm nặng nặng sự bí mật nặng. Tao nham mẫn. Oh, mi tôn sẽ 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 เนาะเดี๋ยวเสเบ็ดยำหนาวเด้อจะมาเากันเนาะกงซามในซองเรียนหลังเลยนักสู้แหละนี่เนาะเป็นนักสู้แหละเนาะข่าเอนักสู้แหละยำหนาวยำหนาวกว่ามาเสือเบ็ดสู้สู้ไอ้ไอ้ได้คลิปไม้พี่น้องได้เบื้องได้ zoom เนาะเดี๋ยวความหนาวเลสุดยอดเลยนี่ยนะต้องก็สั่นไหวแล้วเนาะเด่นมือจนแดงเนาะเนาะสุดยอดสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ Năm cháy nắng xuống, nó, hino nó. cứ câu này nè, nó dưng lại. Tôi nha bụt. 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 Tôi Tôi nha bụt. Tôi nha bụt. Tôi nha bụt. mà nha bụt. Tôi nha bụng. Tôi nha Tôi nha bụng. Nicolong minh nắng nóng. Hua, Con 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 con, giúp mi <laughs> toa mì toa nhỏ. Ui, nè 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 mỹ tàu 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 Dứt tàu mỹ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  Nè น้อยเก็บเขาถือว่ามานพี่น้องมื้อนี้นะหนาวก็หนาวจะมาเบ็ดน้ำหนาวเด้อไงข้อน้อยใส่เดือนหน้าใส่เบ็ดนำหน้าใส่เบ็ดเดือนหนึ่งใส่นี่ที่ทำเตี้ยวเด้อเนาะใส่เบ็ดเดือนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไผจังว่าบเคยทดลองธรรมดาก็เดือนสามเดือนท้ายเดือนสองเดือนสามเนาะพอได้มีเงื่อแล้วมันใส่นี่หมันแล้วสองนั่นนะแต่ว่าค่อนข้างจะส่องเหนื่อยหนะเด้อ มีแต่นักลุยลุยนี่มันต้องลองไปมาทุกอย่างคนมักลองอย่างฮู้ว่าใส่น้ําหนามันสิถึกบ่บ่ถึกสิได้บ่บ่ได้แตมายามเบ็ดนี้ประมาณสปายกดังนะสิปายกดสาวนี่แหละก็สิว่าได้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 แล้วหลายแล้วเนาะว่กุกินอยู่ซ่ํานี้เ็ดก็ยังประมาณ40ปายหลังเนาะ40หลังเด้อเนาะยังาอยู่พี่น้องก็จังรุนําเดียวยาวๆไปเนาะ นี่ก็สมนียกัพอแล้วลุ้นเบื้องหลังนั้นเลยเป็นบอสสายเข่งๆพี่น้องสายตึงๆพี่น้องเนาะทื่ทึประดุกแบบนี้พี่น้องเนาะว่ามันประดึกแหงแล้วประดุกหยองนี่ผ่านๆนี้ยังบ่มีแหงพี่น้องลุ้นๆๆพี่น้องมีตัวพี่น้องนี่นี่นี่โอ๊ะโอ๊ะกระข้อมาดู ปลาคอด่ปลาคอดลอยรวยแฮงพันอยู่หัวแล้วนี่นี่ใส่์ไซปุ่นไสต์แจ้วเนาะอันนี้เนาะใส่นี่นะใส่์ปูมือโอ้ปลาตังบุ๋มเป็นปลาคอโอ้กังโก้กังโก้พี่น้องเด้อะเฮ้ยนกองตังโก้เราตังเยอะเอานีังโก้บุ๋มเป็นปลาคอเดพี่น้องเด้อเห็นบ่ปลากังเด้อนี่นะตัวใหญ่ๆเลยหรือว่าปลาคอปลาซ่อนภูเขาเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ สวยงามสวยงามพี่น้องกังโกกังโกฝนก่อเป่าเนี่ยนี่ทางดำดำกินเล็กพี่น้องเนาะมาอนุญาตปุดก่อนพี่น้องโอ้พี่น้องหลังนี้วัตถุพี่น้องเห็นบ่ข้างคังคันใหญ่เนาะวัตถุหลังนี้นะแถวนี้สไลด์ว่าค่อยถึงเนาะถือแต่แถวเตือเนาะนี่เป็นวัดเก่าแล้วไปนำห้วยน้อยกับเจ้าสะกับเจ้าห่างเนาะแถวนี้ยัดน้อยนะพี่น้อง เนาะแต่เตือนที่ว่าชื่อประมาณสี่ห้าหลังนี่ก็ชื่อหลังหนึ่งเลยพี่น้องแต่ว่าอันนี้ว่างซิวเกาะจังทือต่อเนึ่องเนาะอ่าที่ว่าโอเคยอยู่เนาะแต่พอได้ปิ้งเลยลุนเบิงลุนเบิงเนาะหลังนึงกองกองไม้ไงนี่เลยพี่น้องเนาะติดบ่อโอ้โโกุ้งจำมัี่นาะฮือฮือมีบ่พี่น้องน้ำตื้นๆหนึ่งก็ยังกุ้งจำมับพี่น้องลุนเนออบ,นนบิงลุนเบิงที่ผเ่นเอี้ยนวะ ด้วว่าป่าอย่างบนอมงไปจงมงไปเอ่อไปก่อนจะยังตัวบ่จะยังตัวบพันเนยี่จะหลุดพันแน่นเลยหกจะหลุดอพันแน่นเลยนี่บชึกเลยยาลกอกอกอกก๊ไม้อ่ะนี่บบชื่อพี่น้องโอ้พอึงกเลยเนาะ ว่าแบบนี้ต้องบอย e like ู่พี่น้องเนาะเป็นอย่างน่ารุ้นนั่งต่อไปเลยต้ออยู่มันจะบุลงเลิกปไปพี่น้องนะมาเกาะกันมาเบ็ดผลงานของไม้ดึงขึ้นมาเบ็ดซื้อเลยคันนี้เน้ะคือเก่าคือเก่าลำสุดท้ายเนาะเบ็ดนี่ก็ะมดคันนี้แล้วเนาะเราจะขึ้นไปหารถไปสรุปผลงานพี่น้องมึงเด้อสิได ประมาณจากโตจากโตเนาะเนาะเราขึ้นไปสรุปผลงานเดียวเลยเอามาสรุปผลงานเนาะการส่เบ็ดย้ำหนาวด้วยพี่น้องเนอะการทดลองอันนี้นะลองสซเบดย้ำหนาวปุ๊บหนเดือนนึงเนาะหนาวสุดๆอยู่บานค่อยนี่นะแลองผม้าสองพืน้นสามพื้นยังอยู่ได้าาน้าเซาเด็คุณนงเสื้อกันหนาวบางหลายได้สี่ห้าโตเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าได้แล้วสำนีนะย้ำหนาวนะ มันก็หลายคนชอ่องหลายคนหามันล่อนหมืแล้วเนาะมีแต่บอกปล่ยใหญ่ลุ่มพุ่อมันถึกเนาะ,ะรุ่มมาขึ้นมาเทิงนี่หมดถึกอีู่วัาน,น,นี้นี่ข้าข้านี่ลงไปเนาะเนาะลงไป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 พอดพูนพี่น้องเนาะพูนเบ่บ่ระหว่างกลางของอันขไมฮะเนาะมากับโบเมทึกเลย เป้าดูสามสี่สิบหลังหมได้ปลาตัวเดียวเนาะแล้วมันจะไปถืกอยู่เต้อบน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 มีหลังคาแดงๆหบดบนเป็นทุกหลังคาเหือนเนาะประมาณนั้นกองลงมาถืออย่าวนั้นคันถืกคือแถวนั้นกระสีพอได้กินอยู่แถวเชงนี่อาจจะแม่นเขาดูดเขาหาเหมือดละเนาะมันบ่มีละลองมึงซื้อๆถือก็แล้ะ เอาพี S <S <preach ers> ่น so ้องก็สิพบประมาณนี้เนาะการใส่เป็ดยามนาวเนาะเนาะเอาพี่น้องมาลุ้นมาชมบึงถือว่าได้พอประมาณนี้แว่าคุ้มละคุ้มละพอได้แกงพี่น้องเนาะพอได้ต้มส้มเข้ามาแล้วถึกใจนักลุยนักสู้เนาะก็ฝากไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจพวกเฮาเด้อยนก็ใส่เบ็ดนี่นะเนาะบ่ทันเลิกยามบ่แม่นฤดูกาลเฮาก็ใส่ ประมาณนี้พี่น้องบายบายเอาขอ,ขอบคบใจ